จากคลิปเมื่อเช้าเนี่ยนะ อาตมามีจุดประสงค์ที่จะสื่อไปยังไง สื่อไปทางไหน ก็คือเจตนาของอาตมาเนี่ย ที่ทำคลิปไปเมื่อเช้านี้คืออยากจะ <coughs> อธิบายนะ อธิบายให้โยมๆ เนี่ยฟัง หลายคนก็มีสติปัญญาที่ไม่เท่ากัน บัวก็มีอยู่หลายเหล่า อย่างที่เคยกล่าวมาหลายๆ ครั้ง <coughs> ว่าเดี๋ยวอาตมาจะไปเข้าใจกันผิดว่า เออ ทำไมครูบาอาจารย์ ทำไมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเราเนี่ย ผู้ที่เหมือนเป็นตัวแทน ผู้นำจิตวิญญาณ หรือเป็นตัวแทนของศาสนาพุทธเนี่ย มาทะเลาะกันผ่านสื่อ มาทำนั่นทำคลิป ทำนั่นทำนี่มา โยมๆ ก็เอาคลิปนั้นมาตัดแปะ มาตัดมาต่อ มาตัดมานี่มานี่ เป็นหลายๆ ช่องทำกันหาเงินกันอย่างสนุกสนาน ครูบาอาจารย์ท่านนั้นก็มาพูดมุมนี้หนึ่ง นั่นก็พูดมุมหนึ่ง มุมหนึ่ง มุมหนึ่ง แต่ละมุมยกเอาหัวข้อ อรรถข้อธรรม เอาธรรมบท เอาอะไรขึ้นมากล่าวขึ้นมานี่ มาชี้แจงกันไปเลย อาตมากลัวโยมจะเข้าใจผิดว่า เออ ขนาดพระสงฆ์ยังมาทะเลาะกันนะ เออ ยังมาเกรี้ยวกราด มาทะเลาะกัน มาเถียงกันไปเถียงกันมา เออ แล้วจะสอนญาติสอนโยมยังไง แล้วจะไปสอนโยมได้ยังไง อะไรเงี้ย <coughs> อยากให้โยมเข้าใจใหม่ว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ทะเลาะกันหรอกนะ ท่านก็เหมือนมาที่กล่าวมาเมื่อเช้านี่แหละ แต่เมื่อเช้ามันพูดไปมันพูดติดๆ ขัดๆ เพราะมันเดินไปด้วย หายใจด้วย เดินไป อาตมาเป็นคนเดินเร็วนะ เดินช้าเขาไม่เป็นหรอก เดินเร็วแล้วก็หอบ เดิน เพราะเดินไปบิณฑบาตอย่างที่พูดมาหลายครั้ง ไป 3 ถึง 4 กิโล กลับถึง 3-4 กิโล ก็ประมาณ 7 ถึง 8 กิโลไปกลับ แต่ละวัน ทุกวัน ทุกวัน ก็ต้องไปกลับอย่างเงี้ย เดินไป พูดไปมันก็หอบบ้าง บางทีมันจับใจความไม่ถูกนะ เพราะอาตมาทำคลิปลงไปแล้ว ถ่ายคลิปแล้วก็ลงเลย ทำแล้วก็ลงเลย ไม่ได้มาดู ไม่ได้มาดู มาวิเคราะห์ มาตัด มาต่อ มาตก มาแต่ง มาแปะนู่นแปะนี่ ใส่นั่นใส่นี่ไป มาตัดต่อคลิปไม่ได้ทำ อาตมาถ่ายเสร็จแล้วอาตมาก็ลงเลย อาตมาเชื่อมั่น <laughs> เออ แต่พอถ่ายลงไปแล้วบางคลิปมันก็ เออ มันพูดแล้วมันพูดไม่ได้ศัพท์อะ มันพูดตัดกระท่อนกระแท่น กระท่อนกระแท่นอย่างนั้นอะ บางทีโยมก็ฟังแล้วก็จะงงกัน <coughs> นะ ไม่ได้มาตัดมาต่อนะ ตัดต่อไม่ได้ทำแล้ว ไม่ได้จะทำ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ใครฟังเข้าใจเข้าใจ ก็ไม่เข้าใจก็แล้วนะ ไปตัดต่อไม่ใช่มืออาชีพ อาตมาไม่ได้มืออาชีพ เป็นคนทำวิดีโออะไรเป็นมืออาชีพ แค่อยากมาพูดหัวข้อธรรมง่ายๆ อะไรเงี้ยนะ นั่นแหละจุดประสงค์ที่ทำคลิปเมื่อเช้าก็อยากให้โยมอย่าไปมองว่าครูบาอาจารย์ท่านมาทะเลาะกัน ท่านมาแลกเปลี่ยนความรู้กันงั้นแหละ ก็เหมือนสมัยพุทธกาลก็มี อย่างที่พูดมาเมื่อเช้า ในสมัยพุทธกาลก็มีคณะสงฆ์ มีลูกศิษย์ มีสาวก มีอะไร ก็เคยมาดีเบต เคยมาโต้วาที โต้วาทะกันอะไรเงี้ย เพื่อปรับความเข้าใจไป มันจะได้ไปตามแนว ตรงแนวทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ย นี่ครูบาอาจารย์ท่านก็อย่างนี้แหละ โยมไปมอง อย่าไปมองว่าท่านทะเลาะกัน คือนี่แหละจุดมุ่งหมายอาตมาก็อยากมาทำ แล้วก็ว่าอาตมา ที่อาตมามาทำคลิปเนี่ย ทำคลิปวิดีโอ อาตมามาทำคลิปเนี่ยคืออยากจะมาสอนธรรมะง่ายๆ จากการที่อาตมาเห็นญาติเห็นโยมของอาตมาเองเนี่ยแหละ ว่าขนาดบุญบาปยังแยกกันไม่ออกเลย บุญทานยังไม่รู้เลยคืออะไร สังฆทานที่เคยทำกันมา สังฆทานคืออะไรไม่รู้ กฐินผ้าป่าคืออะไรไม่รู้ นี่คือธรรมะแบบง่ายๆ เลย อาตมามาทำแค่นี้ จากการที่อาตมาดูญาติดูโยมเนี่ย เพราะสติปัญญายังมีอยู่แค่เนี้ย อาตมาเลยไม่ได้จะไปเอาไปธรรมะลึกไง ธรรมะสูงๆ ครูบาอาจารย์ท่านแสดงธรรม ธรรมะสูงๆ ที่อาตมาบอกว่าธรรมะสูงๆ ธรรมะที่ละเอียด ครูบาอาจารย์ท่านอื่น ท่านทำไว้ ท่านเทศนาธรรมไว้เยอะแยะ ไปหาฟัง ที่อาตมาบอกว่าอาตมามีหน้าที่คือชี้นำ ชี้นำทางไป ส่วนธรรมะเล็กๆ น้อยๆ ครูบาอาจารย์ท่านไม่มาทำหรอก มันเป็นหน้าที่ของอาตมาแหละ อาตมามาทำจากการที่อาตมาพิจารณาดูญาติโยมของอาตมาเองนะ ดูญาติโยมทุกวันทุกวัน ไปบิณฑบาตหรือไปอยู่ตามวัดตามวาเนี่ย ดูขนาดบุญกุศลคืออะไร บุญคืออะไร บาปคืออะไร แค่นี้มันยังไม่รู้เลย ฮู้จักแต่หิ้วกะต่าเข้าวัด <coughs> แล้วก็ได้แนวกินไปกินเฮือนแค่นั้นล่ะ ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่อยากทำหรอก พระเทศน์อยู่ก็นั่งคุยกัน นั่งนินทากันว่าเฮือนนั่น ผู้นั้นผู้นี้ ผู้นี้ผู้นั้นอยู่ บ่ฟังธรรมหรอก ฟังถ้าพระฉันแล้วเอาแนวกินไปกินเฮือนนั่นแหละ ดูแค่เนี้ยมันก็รู้ แล้วไปสอนธรรมอะไรที่มันลึกซึ้งไปนั้น แต่ครูบาอาจารย์บางทีท่านสอนธรรมลึกซึ้ง โยมก็ยิ่งไม่เข้าใจมานะ เพราะฉะนั้นท่านเลยมีการเทศนาธรรม มีบุคลาธิษฐานกับธรรมาธิษฐาน บุคลาธิษฐานยกคนสัตว์สิ่งของขึ้นมากล่าว ธรรมาธิษฐานคือเอาตัวธรรมะล้วนๆ สอนนะ เพราะฉะนั้นธรรมะการสอนธรรมเนี่ย การขยายความเป็น <coughs> ให้มันเป็นพิสดาร ให้มันจะขยายกว้าง ขยายสั้น ขยายน้อย มันแล้วแต่คนที่จะสอน แต่ให้มันอยู่ในกรอบของคำสอนของพุทธเจ้าก็โอเคนะ <coughs> เหมือน ผกค. อย่างเงี้ย บางคนเข้าใจ ผกค. ผกค. พูดคำว่า ผกค. ไป บางคนเข้าใจแล้ว บางคนไม่เข้าใจนะ ผกค. คืออะไรวะ ก็ต้องมาขยายความอีก ผกค. ก็คือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อะไรก็ว่ากันไป ผบ.ทบ. คืออะไร อะไรคือ ผบ.ทบ. บางคนเข้าใจ อ๋อ ผบ.ทบ. ก็รู้ <coughs> บางคนมันไม่เข้าใจก็ต้องขยายความ ผู้บังคับบัญชาทหารบกอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวก็ต้องมาขยายความต่ออีกนะ หน้าที่มีอะไร ทำหน้าที่อะไร ตำแหน่งนี้ทำอะไร บัวมีอยู่หลายเหล่า <coughs> ก็บอกแล้ว บางคนก็สอนเทศนาจับเอาแก่น สอนธรรมแก่นไปเลย บางคนก็สอนกว่าจะเข้าถึงแก่นก็ต้องมีกระพี้ มีใบ มีรากฝอยรากแก้ว มีการ ดินนั้นมีธาตุดินมีอะไร มีวิตามินอะไรของดินจากน้ำฝนมีอะไรนะ ใบมีหน้าที่ทำสังเคราะห์แสงอะไร กว่าจะมาเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งอะไร เนี่ยคือพิจารณาต้นไม้ <coughs> ก็จะยกเอาคนสัตว์สิ่งของอย่างนี้มาเปรียบเทียบ เหมือนอาตมาเปรียบเทียบไปเมื่อเช้านี่แหละ <coughs> อะไรไปยกเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอาอะไรมา เอาไปร้านคงร้านข้าว บางทีโยมฟังไม่เข้าใจนะ บางคนฟังไม่เข้าใจหรอก นี่แหละ <coughs> อาตมาก็เลยอยากมาทำอีกคลิปหนึ่งว่า ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ เกี่ยวกับระดับของภูมิจิตภูมิธรรมแต่ละคนมันต่างกัน บางคน 10 ครั้งมันยังไม่เข้าใจ บางคนพูดแค่คำเดียวมันเข้าใจเป็น 10 คำเลยก็มี บางคนพูดเข้าใจคำเดียวก็เข้าใจแค่คำเดียว มันมีหลาย มีหลากหลาย <coughs> ก็เลยอยากมาพูดให้ฟัง แล้วก็อย่าไปปรามาส มาทำคลิปหัวเราะกันนู่นนี่นั่น ไปดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ โอ้โห ระวังนรกดีๆ นะโยมนะ คอมเมนต์ปรามาสครูบาอาจารย์นะ ไอ้พวกไม่มีศาสนาหนึ่ง พวกนอกต่างศาสนาหนึ่ง แล้วก็พวกในศาสนาหนึ่ง แล้วก็บรรดาศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ต้องไปเถียง ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ต้องไปเถียงกัน ไม่ต้องไปด่ากัน ไม่ต้องไปนั่นไปนี่กัน เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ท่านจะดีเบตกัน เราเป็นศิษย์ เป็นลูกศิษย์ลูกหาเราฟังและจับธรรมะจับเอาธรรมนำกลับมาวิเคราะห์มาพิจารณา ฟังเป็นธรรมะ กลั่นกรอง ด้วยปัญญาของตน ถ้าตนคิดว่าตนมีปัญญา เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเข้าวัดเข้าวา ไม่ต้องไปเถียงแทนครูบาอาจารย์หรอกคนนั้นเถียงคนนั้นฟาดไปฟาดโยนเหมือนโยนอุจจาระข้ามกันไปข้ามกันมา เพื่ออะไรโยม นั่นมันเป็นวิธีแห่งคนเขลานะไม่ใช่ผู้มีปัญญานะก็ยังให้เข้าใจ คอมเมนต์เนี่ยก็เหมือนกัน ระวังดีนะคอมเมนต์ปรามาสโยมไม่เจริญนะหากินไม่ขึ้นนะกูบอกไว้ก่อนนะ ใครจะมองเป็นความเชื่อไม่ความเชื่อไม่รู้แต่ก็เห็นมาหลายรายแล้วนะปรามาส พระคุณเจ้าท่านบางทีท่านอาจจะทำ เป็นให้มึงดูแกล้งทำเป็นบ้าแกล้งบ้าให้มึงด่าไปงั้นแหละ จะดู สติปัญญามึง ก็ได้ นะ อย่าไปปรามาสมั่วเราไม่รู้หรอกว่ารูปไหนรูปไหนครูบาอาจารย์ท่านไหนท่าน ระดับไหนภูมิจิตภูมิธรรมระดับไหนระดับนั่นระดับนี้ได้ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อาตมาบอกว่าอาตมาไม่มีความสามารถที่จะไปขยายความ ธรรมะ ในหัวข้อธรรมตามตำรับตำราหนังสือหนังหา บาลงบาลีอะไร ขนาดนั้นเก่งอาตมาไม่เก่งขนาดนั้นไม่มีความสามารถขนาดนั้น เหมือนครูบาอาจารย์ท่านอื่นรูปอื่น ท่านทำไว้เยอะแยะ อาตมาชี้ทางให้ไปหา ฟังหาอ่านหาศึกษากัน ก็คืออาตมา ก็คืออย่างเงี้ย อาตมาไม่มีความรู้ที่จะไปจดไปจำที่ว่าเหมือนกับคำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราตถาคตได้กล่าว นู่นนี่นั่น ดูก่อนอานนท์ อะไรเงี้ย ที่มาจากขุททกนิกายธรรมบทบทที่1ที่2ที่3วรรคนั้นวรรคนี้ บาลี เล่มนั้นเล่มนี้อะไรเงี้ย อาตมายกมาเป็นหัวข้อธรรมอย่างนั้นไม่เป็นไม่เก่ง ไม่เก่งและไม่อยากไป เทศอย่างนั้นด้วย เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง โยมต้องไปศึกษาเอาครูบาอาจารย์ท่านอื่นท่านทำไว้เยอะแยะเลยอาตมาแค่มาทำธรรมะง่ายๆเอาหัดให้โยมใส่บาตรให้มันได้ก่อนใส่บาตรหัดให้โยมเข้าวัดทำบุญหัดให้โยมเข้าใจคำว่าสังฆทานผ้าป่ากฐินแค่นี้อาตมาดูจากญาติจากโยมของอาตมา ระดับสติปัญญามันยังมีอยู่แค่นั้นอาตมาจะไปสอนธรรมที่มันสูงกว่านั้นมันก็ไม่ได้ขนาดทำ พื้นฐานมันยังไม่รู้เลย แต่ครูบาอาจารย์ท่าน พระท่านผู้ใหญ่ระดับครูบาอาจารย์ท่านไม่มาสอนหรอก ท่านไม่มาสอนหรอกโยมใส่บาตรต้องปั้นข้าวเหนียวเท่านี้นะ เล็งบาตรดีๆนะโยมนะ อย่าให้ตกออกจากบาตรนะ ท่านไม่มาทำอย่างนี้หรอก ท่านก็ธรรมะท่านลึกซึ้งกว่านี้ โยมฟังแล้วบางโยมไม่เข้าใจก็ไปปรามาสท่านนะ ฟังไม่เข้าใจ ฟังแล้วงงก็ไปว่า เฮ้ย เมายาเปล่าวะ เฮ้ย พระรูปนี้เมาหรือเปล่าวะ <laughs> พูดอะไร พูดเหมือนคนบ้า พูดงงอะไรเงี้ย นั่นแหละ ถ้าคนเขาระดับภูมิจิตภูมิธรรมที่เขาใกล้เคียงกัน เขาฟังปุ๊บเขาจะเข้าใจเลย ถ้าว่าภูมิธรรมต่ำๆเนี่ย ไปฟังธรรมสูงๆ ยิ่งฟังยิ่งงง ไม่เข้าใจหรอก เพราะฉะนั้นแต่ละบุคคลบัวมีอยู่หลายเหล่า เหมือนเอตทัคคะ 80 ก็ยังมีอุปนิสัยที่แตกต่างกัน มีความเก่งที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมันจะเข้าใจกันเหมือนกันแบบเดียวกันหมดทุกคนไม่ได้ และเราจะให้ทุกคนมาเข้าใจเหมือนเรา มันก็เข้าใจไม่ได้ เราไปเข้าใจกับทุกคนหมดทุกคนบนโลกใบนี้ มันก็เข้าใจไม่ได้ คนเรามันเป็นตัวของตน เป็นตัวของตัวเอง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล สติปัญญาก็เหมือนกันนะ บางคนอธิบายพูดตั้งแต่เช้ายันเย็น มันยังไม่เข้าใจเลย บางคนก็มีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคลิปเมื่อเช้าเนี่ย อาตมาก็มาดูมันก็ตลกเหมือนกัน โอ้ย พูดไป เดินไปมันก็หอบ มันก็พูดจับใจความไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่อาตมาพูดมันก็เข้าใจอยู่หรอก ถ้าว่าคนที่ฟังธรรมฟังอันนี้มันก็เข้าใจ แต่ถ้าว่าคนทำอันนี้มันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ เพราะอาตมาไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้มา auto-tune remix ไม่ได้มาประดิษฐ์ประดอยคำมานู่นมานี่ ไม่ได้มืออาชีพทำคลิปนะ อาตมามาทำให้ความรู้ อาตมาไม่ได้มาทำเพื่อจะเป็นมืออาชีพ แค่นี้แหละนะ สุดท้าย ก็ฝากไว้ ขอสรุปเรื่องนี้ก็คือ อย่าไปมองว่าครูบาอาจารย์ท่านทะเลาะกัน ท่านไม่ได้ทะเลาะกัน แค่ท่านมาพูดในมุมของท่าน พูดแลกเปลี่ยน มาพูดเรื่องความรู้ ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็รวมๆกันนั่นแหละนะ อยู่ในกรอบของศาสนาพุทธนี่แหละ ขนาดนิกายยังมีหลายนิกายเลย โยมจะไปอะไรมากมายนะ เพราะฉะนั้นความคิดคนก็มีหลายความคิดนะ ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ทะเลาะกัน ถ้าท่านทะเลาะกัน ท่านจะไปสอนญาติสอนโยมได้ยังไง ขนาดตัวเองยังทะเลาะกันเลยนะ ตัวเองยังมีกิเลสเลย มีโลภะโทสะโมหะ มีโมโหโมหันอยู่ สอนญาติสอนโยมไม่ได้หรอก แค่นี้แหละ <coughs> ท่านไม่ทะเลาะกันหรอกนะ ดูตาอาตมา เอาอีกแล้ว สุสสูสัง นวเต ปัญจัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา